คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ส่งผลกระทบไปยังประเทศทั่วโลกนะคะทำให้มีผู้ว่างงานเป็นจำนวนมากไม่เว้นแม้แต่ประเทศไทยค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ยังมองหางานอยู่ว่าไม่ทราบว่าจะทำอาชีพอะไรดีค่ะจุ๋มมีโครงการดีๆมาเสนอนะคะคุณผู้ชมอาชีพนี้แหละค่ะ TAXI LADY ค่ะคุณผู้ชมคะหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ TAXI คันนี้มีดียังไงมีดีแน่นอนค่ะเพราะไม่ธรรมดาค่ะเป็น TAXI ไฟฟ้านะคะที่มีระบบการจัดการครบวงจรค่ะปลอดภัยนะคะสิ่งสำคัญที่สุดประหยัดเงินประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันอีกค่ะโครงการนี้ที่เกิดขึ้นนะคะถือเป็นการผนึกกำลังระหว่างหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่หวังจะต่อยอดนะคะช่วยเหลือผู้ที่ว่างงานโดยเฉพาะสุภาพสตรีค่ะให้มีงานทำรับจำนวนว่างนะคะกว่า สี่พัน อัตราด้วยกันนะคะคุณผู้ชมส่วนจะเป็นอย่างไรนะคะตามจุ๋มไปสิค่ะรับรองค่ะสิ่งดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะคะไปค่ะ ไปนะคะ ไปด้วยกันค่ะ ปัญหาหลายๆอย่างจุดบางๆของคนขับ TAXI เราจะพบกันมากหลายปัญหาบางคนขับแล้วไม่มีลูกค้าไม่พอจ่ายค่าเช่ารถหรือปัญหาผู้ว่างงานที่ได้รับผลกระทบไวรัสโควิด สิบเก้า รวมไปถึงสุภาพสตรีที่อยากมีรายได้ด้วยตนเองเพราะวันนี้จุ๋มจะมาแนะนำโครงการดีๆใหม่แกะกล่องที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมมือกับภาคเอกชนนำเข้ารถบริการรถยนต์สาธารณะ TAXI พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งประหยัดทั้งวิ่งได้จริงช่วยคนตกงานหรือสุภาพสตรีที่อยากมีรายได้หรือที่เรียกว่า LADY TAXI
เป็นโครงการที่ตั้งใจจะทำมาตั้งนานแล้วค่ะ เพราะว่าตั้งแต่แก้วเริ่มขับ TAXI ที่เป็นเขียวเหลืองมานะคะ ก็ได้รับการตอบรับดีๆ ที่ดีมากจากผู้โดยสาร โดยเฉพาะผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิง แล้วก็ผู้สูงอายุ แล้วก็เด็กนักเรียนนะคะ ที่ผ่านมาก็ มีคนจองเข้ามาเยอะมาก แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปรับลูกค้าทุกคนพร้อมกันได้
อืม
ก็เลยคิดไอเดียนี้ขึ้นมาว่าเราน่าจะรวมกลุ่มผู้หญิงขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะว่าไปรับผู้โดยสารท่านอื่นได้
ค่ะ
เพราะว่าผู้โดยสารก็จะถามทุกครั้งเลยค่ะ ว่าแบบถ้าแก้วไม่ว่างเนี่ยมีเพื่อนขับอีกไหมมีผู้หญิงคนอื่นขับอีกไหม
อืม ค่ะ
แก้วก็ตอบได้แค่ว่ามีแค่แก้วกับคุณแม่สองคนที่ขับด้วยกันเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะมีคุณแม่ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้ก็คือไม่มีใครแล้วหายากมากๆค่ะ
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าโครงการนี้ถ้าเกิดว่า เราทำให้มันสำเร็จขึ้นมาค่ะผู้หญิงก็จะได้งานทำมากขึ้นด้วย
ค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงที่ต้องการใช้รถเนี่ยก็จะรู้สึกมีการเดินทางที่ปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะ
ข้อดีที่น้องแก้วมองว่าหลังจากที่เราขับแท็กซี่มิเตอร์เขียวเหลืองแล้วเรามาขับแบบนี้สิ่งที่เป็นพิเศษที่สุดที่แตกต่างจากแท็กซี่เขียวเหลืองคือยังไงคะ
คือรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะ ถ้าเราไม่ได้ลองมาขับเองเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าความแตกต่างเป็นยังไง
อืม
มีข้อดีข้อเสียยังไง เราก็ใช้ประสบการณ์จากที่เราเคยขับแท็กซี่มาจริงๆนะคะ
ค่ะ
มาใช้กับรถไฟฟ้าก็คือมันไม่มีเกียร์ค่ะ
อืม
มันไม่มี เครื่องยนต์อะไรเลย เราก็ต้องทำความรู้จักกับรถใหม่
อ่า
อย่างเราจะจอดเนี่ยค่ะ เราก็แค่กดปุ่ม
คือไม่มีเกียร์แล้วก็ประหยัดน้ำมันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้ำมันก็ไม่ต้องเติมค่ะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ไม่ต้องเปลี่ยน
ค่ะ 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 ค่ะ
แบตเตอรี่นี่ก็คืออยู่ได้หลายปีเลยค่ะ ห้าปี แปดปี
ต้องบอกค่ะว่าหายห่วงเรื่องความปลอดภัยที่มีแต่ข่าวผู้หญิงโดนรุมทำร้ายชิงทรัพย์หรือข่มขืนจากการนั่งแท็กซี่ในยามค่ำคืนโครงการ LADAY TAXI จึงกลายเป็นความหวังเล็กๆสำหรับสาวๆชาวกรุงจะดีแค่ไหนหากวันหนึ่งเปิดประตูแท็กซี่แล้วเจอโชเฟอร์แท็กซี่ผู้หญิงมารยาทงาม ไม่ใช่แค่แท็กซี่ผู้หญิงอย่างเดียวในโครงการนี้ยังมีแท็กซี่ไฟฟ้าผู้ชายที่จะยกระดับด้านการบริการแท็กซี่ให้เป็นซุปเปอร์ วี ไอ พี อีกด้วย น้องเอกครับพี่จุ๋มถามนิดนึงทำไมถึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้นเกิดอะไรขึ้นถึงได้มีการจุดประกายโครงการนี้จ๊ะ
คือจริงแล้วเบต้าเนี่ย
อืมอืม
เรา เรามีเกินการก่อตั้งมาเพราะว่าด้วย
ค่ะ
goal ที่ต้องการจะอัปเกรด
อืม
วิถีชีวิตของคนขับแท็กซี่เนาะ
ค่ะ
เบต้าเนี่ยมีอยู่สามส่วน
อืมหือ
ส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องการที่เราใช้รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ค่ะ
เราเพิ่มรายได้แล้วก็
ค่ะ
ลดรายจ่ายให้กับคนขับ ส่วนที่สองการ collaborate กับกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยเราก็จะได้การ support จากทางการเคหะให้คนขับแท็กซี่ใน fleet ของเราเนี่ยสามารถได้รับสิทธิพิเศษในการเช่าที่อยู่อาศัยที่ถูกลงเพื่อจะ save cost ให้เขาเนาะแล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือเรื่อง
ค่ะ
people
ค่ะ
และทาง Beta เองเนี่ยเราเราเน้นในการอัปเกรด skill ของคนขับ
ค่ะ
เรารับคนขับมาเพื่อมา training ให้เขามี skill ด้านอื่นๆด้านการเซลล์ด้านการพูดคุยกับลูกค้า
อืม
เพื่อเพิ่มรายได้ส่วนอื่นให้เขาด้วย
ค่ะ
แล้วก็ก็ในในตัวรถของ Beta เองเนี่ยก็จะมีรถหลาย ๆ จุดอยู่ก็คือเรื่อง Beta Car
ค่ะ
Beta Lady
อืม
แล้วก็ Beta Car Share เนาะ
ค่ะ
ในส่วนต่างๆของ Beta ในหลาย business unit ของ Beta เนี่ยก็จะมี income อื่นๆมาจากการ advertising มาจากการขาย
อืม
product ของลูกค้าเพิ่มเติมไปด้วย
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้รายได้ตรงนี้ก็จะเข้ามา
ค่ะ
feed ให้กับคนขับแท็กซี่เพื่อเสริมรายได้ของเขา
ค่ะ ทั้งนี้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้เสนอสิทธิพิเศษสำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการคือการเช่าที่พักอาศัยในโครงการของการเคหะแห่งชาติด้วยอัตราเพียงเดือนละ เ
ก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายอีกทางหนึ่งด้วย โดยจะมีนักสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่ตรวจสอบคัดกรองผู้สมัคร เพื่อให้ได้คนขับ TAXI รุ่นใหม่ที่มีความประพฤติดีและมีหัวใจบริการ โดยต้องผ่านการฝึกอบรมที่มีมาตรฐาน หากท่านใดสนใจติดต่อได้ที่เว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก หน้าจอเลยนะคะพศพรพึ่งพันธ์ อนุกูลยางนอกถ่ายภาพ นพขวัญนาคนวล รายงาน และทั้งหมดนี้ในจุ๋มลุยเอง
ไม่พลาดทุกข่าวสารติดตามข่าว GMM25 คมชัดคัดเพื่อคุณเพียงกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งค่ะ YouTube GMM25 Thailand อัปเดตทุกวันที่นี่นะคะ ทางช่องนี้ GMM25 ค่ะ